สำหรับในช่วงบ่ายนะคะ ช่วงชั่วโมงการบ้านของเรานะคะ นักเรียนเราก็จะทำแบบฝึกหัดนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งต่อมาจากเมื่อเช้านี้นะคะ ที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้เราเรียนกันในเรื่องของอะไรลูก ในเรื่องของวิธีลบนะคะ เราจะเรียนวิธีลบก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนวิธีบวกทีหลังนะคะ เนื่องจากวิธีลบเนี่ยนะคะ จะเป็นวิธีที่ค่อนข้างยาก มากกว่าวิธีบวกเนาะ นักเรียนบางคนเนี่ยก็ยังนับต่อไม่เป็นนะคะ เหมือนที่ครูแนทสอนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ นักเรียนเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันต่อนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้าที่ 84 นะคะ แบบฝึกหัดในหน้าที่ 84 จะต่อจากในหน้าที่ 83 เมื่อเช้านี้นะคะ เดี๋ยวคุณแนทขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่ง เห็นไหมคะนักเรียน 83 ที่เราทำกันไปเมื่อเช้านี้นะคะ จะเป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบใช่ไหมคะ ต่อมาในหน้าที่ 84 นะคะ จะเป็นข้อ 4 จนถึงข้อ 7 นะคะ ที่ต่อจากในหน้าที่ 83 นะคะ นักเรียนดูนะคะ ในหน้าที่ 84 นะคะ จะเป็นรูปภาพของ
คุณครูครับหนูมองไม่เห็นอะไรเลยครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูก เดี๋ยวคุณนัท เปิดให้ใหม่นะคะ เห็นหรือยังเอ่ย เห็นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ ในหน้าที่ 84 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อ 4 ข้างบนกันก่อนนะคะ นักเรียน ข้อ 4 ข้างบนนะคะ เขาให้รูปภาพเรามานะคะ นั่นก็คือรูปภาพของ เสื้อและก็กางเกงนั่นเองนะคะ มีเสื้อทั้งหมดกี่ตัวลูก มีเสื้อทั้งหมด 5 ตัวและก็กางเกงทั้งหมด 4 ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นักเรียนว่าโจทย์ในข้อนี้นะคะ เขาถามหาอะไรนะคะ ซินนี่ 1 ซินนี่ 2 ข้อ 4 นะคะ นักเรียน เขาให้เสื้อมา 5 ตัวใช่ไหมคะ แล้วก็กางเกง 4 ตัวนะคะ นักเรียนคะ เสื้อกับกางเกงเป็นส่วนที่โจทย์เขากำหนดมาให้นะคะ ส่วนที่โจทย์เขาถามหานะคะ เขาถามหาว่าเสื้อมากกว่ากางเกงกี่ตัวนะคะ เสื้อมากกว่ากางเกงกี่ตัว ดังนั้นค่ะ ง่ายๆเลยค่ะนักเรียน เราสามารถนับนะคะ ย้อนหลังได้นะคะ หรือว่าที่เราทำกันเมื่อเช้าเนี่ยค่ะนักเรียน เอา 4 ไว้ในใจ นับนิ้วต่อไปให้ถึง 5 4 แล้วก็ 5 แสดงว่าจำนวนเสื้อมากกว่าจำนวนกางเกงกี่ตัวคะ 1 ตัวใช่ไหมคะอันดับแรกนะคะ บรรทัดแรกเลยเราจะมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์กันก่อนนะคะ นักเรียน เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์วิธีลบนะคะ คุณแนทบอกนักเรียนเสมอว่า ต้องเอาตัวเลขนะคะที่มากเป็นตัวตั้งนะคะ เราก็จะเอา 5 เป็นตัวตั้ง 5 และก็ใส่เครื่องหมายลบให้เขาลงไปนะคะ ตามด้วยเลข 4อย่าลืมนะคะนักเรียนการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ต้องมีช่องสี่เหลี่ยมให้เขาด้วย บรรทัดที่2นะคะ นักเรียนหลังจากเราได้เป็นประโยคสัญลักษณ์แล้วเราก็ต้องมา หาคำตอบใช่ไหมคะ เราก็จะหาคำตอบลงไป 5 ลบ 4 เหลือเท่าไหร่เอ่ย ที่เรานับกันเมื่อกี้เหลือ
หนึ่ง
1 นะคะ นักเรียนก็ตอบลงไปแค่นี้เอง ต่อมานะคะ นักเรียนข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 เขาให้รูปภาพของช้อนนะคะ กับช้อนส้อมนะคะมา อันดับแรกเลยค่ะนักเรียน เขากำหนดโจทย์มาให้แล้วใช่ไหมคะ ว่ามีช้อนส้อมเนี่ย มีช้อนทั้งหมด 9 คันนะคะ แล้วก็ช้อนส้อม 4 คัน ต้องหาส้อมเพิ่มกี่คันถึงจะเท่ากับจำนวนช้อน เราจะทำยังไงคะนักเรียน เอาตัวเลขที่น้อยไว้ในใจและก็นับต่อไปให้ถึง 9 4 ไว้ในใจนับนิ้วต่อไปให้ถึง 9 ค่ะ 4 แล้วก็ 5 6 7 8 9 แสดงว่าเราต้องหาจำนวนอะไรคะ จำนวนส้อมเพิ่มอีกกี่คันลูก 5 คันนั่นเองนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะ เอาเลข 9 เป็นตัวตั้งนะคะนักเรียน แล้วก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เลยนะคะ 9 ลบ 4 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็หาคำตอบนะคะนักเรียนเหมือนที่เราหาคำตอบเมื่อกี้นะคะ9ลบ4เท่ากับ5ต่อมานะคะข้อ6กับข้อ7นะคะนักเรียนเรามาดูข้อ6กันก่อนนะคะ ข้อ6นะคะนม6แก้วกับน้ำส้ม2แก้วน้ำส้มน้อยกว่านมกี่แก้วเห็นไหมคะเขาถามหาว่า น้ำส้มนะคะน้อยกว่านมกี่แก้ว วิธีการทำยังไงลูกหาคำตอบเอาเลขน้อยไว้ในใจ6กับ2เลขอะไรน้อยกว่ากันคะ
2 2ครับ
2ใช่ไหมคะเอา2ไว้ในใจแล้วก็นับนิ้วต่อไปจนถึง6 2แล้วก็3 4 5 6แสดงว่าจำนวนน้ำส้มน้อยกว่านมกี่แก้วคะ4แก้วนั่นเองนะคะ นักเรียนฝึกคิดไว้นะลูกนะ วิธีลบนะคะมันจะค่อนข้างยากกว่าวิธีบวก เอาเลข6เป็นตัวตั้งเหมือนเดิมนะคะ ใส่เครื่องหมายลบ6ลบ2เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เราหาคำตอบเมื่อกี้6ลบ2เท่ากับเท่าไหร่นะคะนักเรียน เท่ากับ4ใช่ไหมเอ่ยเราก็ตอบ4ลงไป ต่อมานะคะข้อสุดท้ายข้อ7นะคะ มีนักเรียนหญิง5คน นักเรียนชาย7คน นักเรียนชายมากกว่านักเรียนหญิงกี่คน นักเรียนหญิง5คนนะคะเห็นไหมเอ่ยแล้วก็นักเรียนชาย7คนนะคะเขาถามว่านักเรียนชายมากกว่านักเรียนหญิงกี่คนใช่ไหมคะนักเรียนดูนะ ในข้อนี้นะคะโจทย์เขาอะไรลูกเขาเอาจำนวนของนักเรียนหญิงนะคะที่น้อยกว่าขึ้นก่อนเห็นไหมคะแต่เวลาเราเอามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะนักเรียนจำไว้เลยนักเรียนจะเอาเลข5เป็นตัวตั้งได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ ดังนั้นนะคะ เราต้องเอาเลข 7 เป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็ลบด้วย 5 นั่นเอง เพราะว่าโจทย์เขาถามหาว่านักเรียนชายมากกว่านักเรียนหญิงเท่าไหร่ใช่ไหมลูก เราก็ต้องเอาจำนวนของนักเรียนชายนะคะ มาเป็นตัวตั้ง แล้วก็เอาจำนวนของนักเรียนหญิงเนี่ย เอามาเป็นตัวถูกลบนะคะ เราถึงจะทราบว่า จำนวนของนักเรียนชายเนี่ยมากกว่านักเรียนหญิงเท่าไหร่ เขียนตามคุณครูเลยนะคะ ใครผิดก็แก้นะคะ หลังจากได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วนะคะ นักเรียนหาคำตอบได้เลย7ลบ5ได้เท่าไหร่ เอา5ไว้ใน ใจ นับต่อไปจนถึง7 5 แล้วก็6 7 แสดงว่าอะไรคะ นักเรียนชายมากกว่านักเรียนหญิงอยู่2คนนะคะ แค่นี้เอง เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะนักเรียนตรงกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ เขาอธิบายเหมือนที่คุณแนทบอกเลยนะคะ เขาบอกว่าการเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนะคะ ต้องเขียนให้จำนวนที่มากกว่าเป็นตัวตั้งเสมอ มันจะไม่เหมือนกับวิธีบวกนะคะ เหมือนที่เราเรียนกันไปเมื่อเช้านี้ที่คุณแนทบอกว่า วิธีบวกเราสามารถสลับที่กันได้ใช่ไหมคะ เราจะสามารถเอาตัวไหนมาเป็นตัวตั้ง แล้วก็เอาตัวไหนมาเป็นตัวถูกลบก็ได้ แต่ว่าผลลัพธ์ของมันก็จะได้เท่าเดิม แต่วิธีลบไม่ได้นะคะ นักเรียน วิธีลบ เราต้องเอาตัวเลขที่มากกว่านะคะ เป็นตัวตั้งเสมอ เห็นไหมเอ่ย เหมือนกับตัวอย่างในข้อที่7นะคะ ถึงโจทย์เขาจะให้จำนวนนักเรียนหญิง5คนมาก่อนก็ช่างนะคะ เราไม่สนใจนะคะ เราจะดูจำนวนตัวเลขนะคะ นักเรียนของโจทย์เนี่ยที่มันมากกว่า เราจะเอาเป็นตัวตั้งนะคะ ถ้านักเรียนเอาจำนวนที่น้อยเป็นตัวตั้งเนี่ย นักเรียนจะไม่สามารถหาคำตอบได้นะคะ คำตอบมันจะติดลบทันทีนะคะ ดังนั้นนักเรียนจำไว้นะคะ ถ้าไปเจอโจทย์หลอกแบบนี้นะคะ นักเรียนต้องตั้งสติอ่านดีๆนะคะ แล้วก็ นำมาตอบให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราจะลงสมุดกันบ้างนะคะ นักเรียน ดังนั้นนะคะ ให้นักเรียนเอาสมุดคณิตศาสตร์ขึ้นมานะคะ นักเรียนคะเมื่อวานนี้วิชาคณิตคุณได้สั่งการบ้านนักเรียนไหมคะ เมื่อวาน เปิดขึ้นมาได้เลยนะคะพอใครเปิดสมุดขึ้นมาแล้วนะคะนักเรียน เขียนวันที่ลงไปนะคะวันนี้วันที่ถูกแน่นอนนะคะวันพุธที่16เดือนมิถุนายนพ.ศ. 2564 เขียนวันที่เสร็จแล้วเหมือนเดิมนะคะนักเรียน ขีดเส้นปิด1เส้นยาวนะคะ ใครเขียนวันที่แล้วใครเขียนวันที่เสร็จแล้วบอกคุณครูนะคะนักเรียน ใครเขียนวันที่เสร็จแล้วหนูอย่าเพิ่งขึ้นข้อ1นะลูกนะเดี๋ยวหนูรอคุณครูก่อนนะโอเคไหมคะตอนนี้ให้นักเรียนเขียนวันที่ให้เสร็จทุกคนก่อนนะคะอย่าเพิ่งเริ่มเขียนข้อ1นะคะเดี๋ยวคุณน่าจะเปลี่ยนข้อให้ทำอีกสไลด์หนึ่งนะคะ อันนี้น่าจะไม่เสร็จนะคะนักเรียนวันนี้ ให้เขียนวันที่ก่อนเดี๋ยวคุณน่าจะขึ้นสไลด์ใหม่ให้นะคะ
อย่าลืมหารูปนะ ได้ไหม พระจันทร์เสี้ยวไหมเนี่ย ได้ไหม รูปหอยนะคะลูกอาจจะตัวผอมไปหน่อยนึง รูปหอยแล้วเราก็จะมีหางเล็ก
ใครเขียนวันที่เสร็จแล้วรอเพื่อนๆก่อนนะคะนักเรียน เดี๋ยวคุณนัทจะไม่ให้ทำในหน้านี้นะคะเนื่องจากมันค่อนข้างเยอะนะคะเดี๋ยวคุณนัทจะเปลี่ยนสไลด์ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะในข้อใหม่เนาะดังนั้นเดี๋ยวคุณนัทจะให้นักเรียนนะคะเขียนวันที่ให้เรียบร้อยก่อนใครยังไม่เสร็จไหมคะคุณนัทจะได้เปลี่ยนสไลด์ใหม่เลย งั้นคุณนัทเปลี่ยนเป็นสไลด์ใหม่เลยใครที่เขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนเขียน คำสั่งลงไปได้เลยนะคะเห็นไหมเอ่ยเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ มีทั้งหมด3ข้อนะคะข้อที่3ต่อในสไลด์ที่2นะคะดังนั้นนักเรียน เขียนในสไลด์แรกให้เสร็จก่อน ใครที่เขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะลงมือเขียนได้เลยนะคะ เหลือเวลาอีกประมาณ5นาทีนะคะนักเรียนคุณนัทว่าน่าจะไม่ทันนะคะดังนั้น เราก็ทำแบบฝึกหัดนะคะไปทั้งหมด2ข้อก่อนก็ได้นะคะนักเรียนทำแค่ข้อ1กับข้อ2นะคะใครเสร็จแล้วเก็บสมุดลงไปได้เลยนะคะอย่าลืมตอบด้วยนะคะนักเรียน